ขณะนี้สามเณรวัดป่า เดินจงกรมกันอยู่ช่วงเย็น นะ หาพุทโธให้เจอ สำรวมลงช้าๆอีกหน่อยก็สำรวมทอดสายตาลงพุทโธพุทโธพุทโธ ก่อน นี่นะหัวหน้าไปทางนี้แล้วก็ขึ้นทางนู้นกลับไปทางเก่านะ ไป ตั้งใจหาพุทโธให้เจอ ข้างบนช้าๆหน่อยก่อน ก่อนหยุดก่อนตรงนั้นหยุดก่อน สามเณรก่อนหยุดก่อนตรงนั้น หยุดก่อนหยุดก่อนคอยเพื่อนก่อน ซากุระเมืองไทยหน้า ศาลาวัดป่ามณีกาญจน์มาชมกันได้ <laughs> กำลังออกดอกสวยงามเลย ไหนสามเณรเดินถึงไหนแล้ว อ่าเณรกรค่อยๆลงมาพาเพื่อนเดินหาพุทโธมาเรื่อยๆ เบรกให้ดีด้วยค่อยๆลงมาติดเบรกด้วย ขณะนี้กำลังลงเขา หาพุทโธลงเขาบ้าง วนรอบศาลาไปทางนี้มาเจอกันตรงนี้ไป ไปช้าๆ พุทโธด้วยหาพุทโธไปเรื่อยๆนี่แหละวัดป่านะ ความสงบให้ญาติโยมได้เห็นความสุขจากความสงบ หากันได้นะมีความสุขได้แบบง่ายๆมันจะไปลดความคึกคะนอง และเราจะได้เห็นตัวเราเอง เนี่ยหาตัวเองให้เห็นซะก่อน เมื่อเห็นแล้วเราจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรถูกอะไรผิดในตัวของเรานี่แหละ เราจะได้ปรับปรุงแก้ไข ดินในแนววัดป่ามาหาพุทโธกันให้เจอตั้งใจหา แล้วมีพ่อขาวพ่อขาวเข้ามาแล้วรุ่นรุ่นสามนี่ เดี๋ยวจะต้องจัดบวชอีกสักรุ่นหนึ่งนะ เอาละ เจริญพรญาติโยมทางบ้านนะ เอารูปกิจกรรมของเด็กๆช่วงเย็นๆมาให้ชมกัน จะได้ร่วมกันอนุโมทนาสาธุกับเขาเหล่านั้นเยาวชนของชาตินะณวัดป่ามณีการของเรา เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้าก็พาบิณฑบาตนะ สามโมงก็เป็นข้อวัดกวาดลานวัดถูศาลากัน สี่โมงเย็นก็ฉันน้ำร้อนน้ำปานะ ห้าโมงก็จะพาเดินจงกรมภาวนาทำใจให้สงบ เดี๋ยวทุ่มครึ่งก็ได้ทำวัดเย็นนั่งสมาธิภาวนากันต่อเจริญสุขญาติโยมทุกๆคน